ค่ะ ก็วันนี้เราจะเปลี่ยนเกมบ้างนะ King Octopus ไม่เล่นแล้ววันนี้จะเล่น GoldenDragon นะคะ จากค่ายเดียวกันนะคะ ค่าย KAgaming เนาะ เรายังเหลืออีก ห้าพัน ที่ต้องตามกลับมานะคะ เฮ้ย มีเพื่อนไว้ห้องนี้ ยังคงเล่นร้อยหนึ่งอยู่นะคะ ถ้าเล่นสองร้อยล่ะ จะมีโอกาสถึงเร็วไหม เฮ้ย สามพันนะคะ เล่นแบบซุ่มเสี่ยงหน่อยแต่ว่า ถ้ามันเข้าอ่ะ มันก็ดี อุ้ยได้มาสี่พันไกลแล้วไกลแล้วทุกคน รู้สึกว่าเกมนี้เข้าดีกว่าถึงแล้วนะคะ เฮ้อรู้สึกว่าเกมนี้เข้าดีกว่าเกม เอ่อ ไอ้ King Octopus อีกนะ เราดูซิ เราเสียเวลาเล่นไปสามวันเนี่ย เราจะได้เพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยไหม ทีนี้ลงอย่างเดียวเลยนะคะ เออ อุ้ยสี่หมื่นโห ได้มาสี่หมื่นเลิกเลยได้ไหม <laughs> เลิกเลยได้ไหม เกินเป้าไปมาก เราเล่นแรงด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเราเลิกเลยดีกว่านะ เราจะไม่เสี่ยงนะคะ ก็สวัสดีค่ะ